ไม่คิด
มาละ อ่า นี่ก็จะเป็นการ นี่ ผมมาอีกแล้วตามสัญญาเลย อ๋อ ปิดเกม เกม Roblox ไม่ค่อยลงเยอะเพราะไม่มี Roblox
Good. Good.
ปั่นโค้งไม่ค่อยเยอะนะ อ่านัด มีอันโฆษณานิดหน่อยนะ
สั่ง Auntie Anne's รับที่ร้านคุ้มกว่าเดิม เพียงเปิด Shopee Food และกดไอคอนรับที่ร้าน จากนั้นก็เลือกเมนูที่อยากทานได้เลย เลือกเมนูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดใช้ส่วนลดรับที่ร้านด้วยนะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปรับความอร่อยแถมคุ้มกว่าเดิมที่ร้านได้เลย ดีต่อใจแบบเนี้ยรีบโหลดแอป Shopee แล้วสั่งผ่าน Shopee Food เลย
โอ้ มันเล่นถึงหนึ่งหมื่นแล้ว โอ้ย
Excellent. Good.
พรุ่งนี้ผมจะมาเล่นเกมปลูกสวนอีก เพราะว่าผมจะเล่นหลายเกมที่ ท่านผู้ชมบอกมา
Excellent.
นะครับ บอกมาใต้คอมเมนต์เลย ว่าให้ ทำคลิปอะไร
Good.
ใต้คอมเมนต์เลยนะ ให้พี่ทำคลิปอะไร หรืออะไรนะ อะไร
เปลี่ยน
Good. Good.
ใช่นะ หายไปแล้ว
ไม่ยังไม่ช่วยชีวิตได้อยู่
Great.
อุ้ยห้าหมื่นแล้วอะ
Good. Good. Good.
เพียงมันจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวนะ เนี่ยแบบเนี้ย อ่ะดูหน่อยนะ
Good.
โอ้ใจ ทำไมรักกันนาน กันไปไหมเธอ ใจ เอ๋ย ใจเอ๋ย
Amazing. Good.
ทำไม ไม่
Great.
ยังไงก็รอ
Good.
อืม
โอ้ใช่ไหมไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะเนี่ย
Good.
ชุดเตี้ยแบงก์ก็ไม่มีอยู่แล้วไงปกติ ชุดนอนแบงก์
Whatever moment comes, Spotify's my answer. Morning coffee, playlist. Deep focus, playlist. Chill time, <laughs> spot on playlist. What's next? Get Spotify free today.
ไม่เตรียมเลยตัวเองอ่ะ
สั่งแอนตี้แอร์รับที่ร้านคุ้มกว่าเดิม เพียงเปิด Shopee Food และกดไอคอนรับที่ร้าน จากนั้นก็เลือกเมนูที่อยากทานได้เลย เลือกเมนูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดใช้ส่วนลดรับที่ร้านด้วยนะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปรับความอร่อยแถมคุ้มกว่าเดิมที่ร้านได้เลย ดีต่อใจแบบเนี้ยรีบโหลดแอป Shopee แล้วสั่งผ่าน Shopee Food เลย
อันนี้ใส่ไปพรุ่งนี้
เสร็จไปพรุ่งนี้
อันนั้นไม่ต้อง นี่ใส่ไปพรุ่งนี้ แล้วกางเกงอ่ะ
กางเกง คนใส่เท่ๆนะครับ
ไหนเท่ มันเล็ก ถ้าใส่ก็หากางเกงที่มันใส่สบายแบงค์ไม่มีกางเกงใส่แล้วลูก
โอ้นี่ไงกางเกงพี่หำไง
เออเออเอามาดิ
เนี่ยสองอันเนี้ย
อันนี้แบงค์ยังใส่ได้อยู่ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วนี่
เออแม่งแม่งใส่ยีนไงแม่งมียีนปะ
ฮะ
มียีนปะ
ของใคร
ของแบงค์
มมี่
แล้วยีนขายาวมันสองตัวไปไหนมา
ฮะ
ยีนขายาวของมันสองตัวไปไหนของแบงค์
ไม่แน่ใจอะ
เรียกใครจะถามเดินนิวนำมาตรงนู้นนานๆเลย
วิ
อยู่ในตู้เลยเออฮัมมึงไปหากางเกงยีน
ขอโทษ
Excellent.
ขาเพียงนี่ฮะตัวมึงใส่บ่ได้ฮะกางเกงยีนขา
Amazing.
เชอรี่
เดี๋ยวกูไปให้
Great.
โทษนะครับ
แบงค์
ครับ
สองทุ่มแล้วเหรอ
สองทุ่ม ก็สองสองทุ่มห้าสิบแปดนาที
อ๋อพี่หำจะนอนแล้วแบงค์แบงค์ไม่ได้นอนทำไมแบงค์ก็นอนหลับพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า ทำคลิปไปๆแล้วก็นอน
ครับ
อยากจะทำคลิปอะไรเสียงดังปีดปีดปัดไม่ได้หรอก
บันทึกหน้าจออยู่
ใช่
Great.
อ๋อได้ยินเสียงแม่หมดเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืมนี่แบงค์ได้ชุดเท่แล้วนี่
Good.
กางเกงยีนไงแล้วก็ใส่เสื้อนั่นแหละเมื่อกี้
นี่ปะ
เออสีนั่น
Good.
ต้องใส่เสื้อกล้ามเนาะ
เทสดีเป็นไง
เกรดเทสดี
เทสดีเลย แต่รองเท้าผ้าใบเว้ยหล่อเลย ปัดเป๋อย่างงี้หล่อเลย
Good.
ใส่ชุดนี้ นี่ได้แบงค์หมดเลย กางเกงยีนมาให้ อันนี้ใส่วัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยแกงแบงค์เหรอ ไม่ใช่กางเกงแม่นะ
แกง
โลกใบใหญ่ ใบ
กางเกงที่ที่ใส่ให้แบงค์ใส่ปะล่ะ
เดิมแค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่เธอเป็นมากกว่ารัก
เออไม่ไม่ นี่ให้ตัวเองอยู่งานนี้ไง เออใส่
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เออนี่ไงแบงค์ใส่ตัวนี้ใส่ไปแล้ว
ฉัน ใช้เวลาทั้งชีวิต
โอ้ไม่เข้าเลย เก่าเก่า
ถ้าทุกคนยังไม่มั่นใจในเสียงตัวเอง ลองดาวน์โหลด Star Maker สิ มีเพลงให้เลือกนับร้อย
เสื้อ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 ตัวนี้ก็ใช่ไหม
พร้อมเอฟเฟกต์เสียงช่วยให้เสียงทุกคนดีขึ้น
พรุ่งนี้ค่อยเล่นลูกพรุ่งนี้ค่อยเล่นเกมอยู่ในรถแบงค์เงียบไม่มีใครกวนไงแบงค์ช่วยแบงค์หาเสื้อตัวนี้ก่อน
ดาวน์โหลดเลยลองใช้ฟรีได้ทันทีตอนนี้
ครับ
หยุดก่อน